สวัสดีอินเทอร์เน็ต คลิปนี้เราจะพาไปดูร้านขายกีตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์ ร้านตั้งอยู่ในอาคารบรัสบาซ่าชั้น 3 อาคารนี้ก็จะคล้ายๆเวิ้งนครเกษมสมัยก่อนที่จะมีร้านขายเครื่องดนตรีรวมๆกันอยู่ ฝั่งซ้ายของร้านก็จะมีกีตาร์เนี่ยเรียงกันอยู่เยอะมาก มีทั้ง Fender Ibanez PRS แล้วก็อีกมากมาย พนักงานที่นี่ใจดีมากๆนะ เราอยากลองตัวไหนก็แค่บอกเขา เขาก็จะหยิบมาให้ลอง โซนนี้ก็จะเป็นโซน Fender Custom Shop ก็จะรวมกีตาร์แพงๆ รุ่น Custom Shop เอาไว้ในตรงนี้ มุมนี้เป็นพวกคีย์บอร์ด MIDI controller ต่างๆ ถัดมาจะเป็นโซนเอฟเฟกต์ก้อน ที่นี่มีก้อนให้เลือกเยอะมากๆ เช่นเดียวกันเราสามารถขอพนักงานเขามาลองได้นะ ถัดมาเป็นโซนกีตาร์โปร่ง ส่วนโซนขวาของทางร้านก็จะเป็นมุมสำหรับคนทำเพลงนะ ไปลองกีตาร์ก่อน